สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษาเราจะมาเรียนเรื่องภูมิอากาศกันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของภูมิอากาศกันนะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ภูมิอากาศหมายถึงลักษณะลมฟ้าอากาศ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะ แต่เราสามารถรู้สึกได้ด้วยการสัมผัส เช่น อุณหภูมิ ความชื้น และลมค่ะ ในรอบหนึ่งปีนะคะ ประเทศไทยของเรามีสามฤดู คือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝนค่ะ ยกเว้นภาคใต้ของประเทศไทยของเรานะคะ มีสองฤดู คือ ฤดูร้อน และฤดูฝนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ลักษณะภูมิอากาศในประเทศไทยกันนะคะ ฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีอุณหภูมิที่ต่ำ อากาศแห้ง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีเมฆและหมอกในตอนเช้านะคะ ในฤดูหนาว ผู้คนนิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่หนา เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองดูบรรยากาศของฤดูหนาวกันนะคะ
กันนะคะ นักท่องเที่ยวจำนวนมากทีเดียวค่ะ ไปขึ้นไปบนดอยอินทนนท์จุดนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเคยไป เขาจะเป็นจุดที่ไป ดูพระอาทิตย์ขึ้น คุณเคยไปหรือเปล่า
กิ่วแม่ปาน
ค่ะ
ครับ
นี่จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาจะไปรอชมพระอาทิตย์ยามเช้า แต่นี่นะคะเห็นเลยว่าฟ้าสว่างแล้วแต่หมอกที่หนาจัดทำให้เรายังไม่เห็นดวงอาทิตย์เต็มเต็มดวงนะคะ
โอ้ หมอกใช่ไหมเนี่ย ครับ
ซึ่งบรรยากาศก็หนาวเย็นเขาบอกว่าจุดที่กิ่วแม่ปาน บริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสเท่านั้นอ๋อนักท่องเที่ยวก็ถูกอกถูกใจกันนะคะ
โอ้
เพราะว่าไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็พบลมหนาวจริงๆ สำหรับยอดดอยจุดสูงสุดเนี่ยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อากาศก็กำลังสบายๆ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่ว่าวันนี้มีฝนตกปล่อยๆลงมาด้วยนะคะ ทำให้สภาพอากาศปิด ทัศนวิสัยการมองเห็นลดลงเหลือแค่ประมาณ สามสิบ เมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งเตือนค่ะว่าการขึ้นเขาลงเขาทางลาดชันต่างๆ ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใครถ้าไปเที่ยวบนเขาแล้วเห็นอากาศแบบนี้เนี่ย
ครับ
ต้องเปิดไฟหน้ารถนะคะ แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง
อืม
ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่าใครไปชมวิวตามทางต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังช่วงของการข้ามถนนด้วย
อ่า
ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ ในฤดูร้อน เวลาในช่วงเช้า ท้องฟ้าจะมีลักษณะโปร่งใสค่ะ ส่วนในช่วงเวลาบ่ายนั้น มักมีลมพายุ อากาศอบอ้าว และมีฝนฟ้าคะนองเป็นครั้งคราวนะคะ Teacher มีตัวอย่างพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนมาให้ดูค่ะ
โอ้หลังคาปลิว แรงมากครับหลังคาปลิวหมดเลย หลังคาปลิวหมดเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอ้โห แรงจริง ไปอีกแล้วหลังคาอีกแล้ว บ้านผมเลยนะครับ เหมือนมีแสงไฟระเบิดอยู่แถวๆนู้น เรียบร้อยไฟดับ
ในฤดูร้อนนั้น ผู้คนนิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีลักษณะเนื้อบางนะคะ ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม จนถึงกลางเดือนตุลาคมค่ะ ในฤดูฝน ท้องฟ้ามีเมฆมาก ฝนตกบ่อยในรอบวันนะคะ และในอากาศมีความชื้น เนื่องจากฝนตกบ่อยจึงทำให้ป่าไม้เขียวขจี พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำนะคะ ในบางครั้งถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะคะ อาจเกิดน้ำท่วมได้ ตัวอย่างเช่น
ในหลายจังหวัดทางภาคใต้ ฝนนี่ตกหนักมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเริ่มกันที่จังหวัดพัทลุงกันก่อน
ค่ะ
ฝนตกหนักในจังหวัดพัทลุงติดต่อกันหลายวันครับล่าสุดเช้าที่ผ่านมามีน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดไหลหลากมาท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมทางพื้นที่การเกษตรและเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีน้ำป่าจากน้ำตกหนานสูงในพื้นที่ตำบลคลองไทรขาวไหลลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับผู้นำท้องถิ่นและก็ทางเทศบาลตำบลชะรัดเร่งนำกระสอบทรายมาแจกจ่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแต่ว่ายังไม่สามารถช่วยได้อย่างทั่วถึงเพราะว่ามวลน้ำก็ยังขยายวงกว้างอยู่
ในฤดูฝนก่อนออกนอกบ้าน อย่าลืมพกร่มหรือเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะ และทำใบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ